เต้ยลาล่ะครับพี่น้อง FC แม่ๆน้องอาอายนะครับผมมาจับมือถ่ายรูปครับพี่น้อง คนยังไหลให้เกาพี่น้องโอ้ หอมเพื่อนหอมแก้มไอ้แพ้วอ่ะ นี่น่ารักมาก <laughs> จะเห็นแห้งไร สวยมาก ไปแล้วครับ นี่ ได้มาอะไรด้วยนะจ๊ะวันนี้ ได้ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องอากาศหนาวแห้งครับผมวันนี้อากาศหนาวมากนะครับผม วันนี้อากาศหนาวมากนะครับผม นี่ <laughs> น่ารักมาก เต้ยลาล่ะครับพี่น้อง FC แม่ๆน้องอาอายนะครับผมมาจับมือถ่ายรูปครับพี่น้อง คนยังไหลให้เกาพี่น้องโอ้ หอมเพื่อนหอมแก้มไอ้แพ้วอ่ะ นี่น่ารักมาก <laughs> จะเห็นแห้งไร สวยมาก ไปแล้วครับ นี่ ได้มาอะไรด้วยนะจ๊ะวันนี้ ได้ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องอากาศหนาวแห้งครับผมวันนี้อากาศหนาวมากนะครับผม วันนี้อากาศหนาวมากนะครับผม นี่ <laughs> น่ารักมาก